วันนี้เจ๊หมูมาขอแจก 4 สูตรน้ำจิ้มหมูกระทะรสเด็ดสายหมูกระทะต้องกดแชร์กันไว้แล้วค่ะ เดียนมากับน้ำจิ้มหมูกระทะสูตรคลาสสิก น้ำจิ้มเต้าหู้ยี้แบบเด็กๆ น้ำจิ้มซีฟู้ด และน้ำจิ้มแจ่วสูตรแซ่บไปสี่บ้าน 4 น้ำจิ้มทีเด็ดของเมนูปิ้งย่างรสมากไปเริ่มทำกันเลยจ้ะ เริ่มที่สูตรแรก น้ำจิ้มหมูกระทะคลาสสิก เทซอสพริกลงในหม้อได้เลย ตามด้วยซอสมะเขือเทศ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาล น้ำกระเทียมดอง น้ำส้มสายชู เต้าหู้ยี้ เปิดไฟอ่อนคนส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยนะจ๊ะ เมื่อส่วนผสมละลายเข้ากันดีใส่น้ำมันงา งาขาวคั่ว กระเทียมสับ พริกเขียวสับ คนส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยจ้ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วไปต่อกันเลยที่สูตรน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้แบบเด็กๆ ใส่เต้าหู้ยี้ลงในเครื่องปั่น พริกแดงจินดา กระเทียม ซอสมะเขือเทศ น้ำกระเทียมดอง น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม น้ำส้มสายชู น้ำเปล่า ปิดฝาเครื่องปั่นแล้วก็ปั่นส่วนผสมให้ละเอียดได้เลยจ้ะ เมื่อละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ใช้ได้แล้วค่ะ ง่ายมาก ไปต่อกันที่สูตรต่อไป น้ำจิ้มซีฟู้ด ใส่กระเทียมลงในครก พริกแดงจินดา พริกขี้หนูเขียวแดง รากผักชี โขลกส่วนผสมให้ละเอียดเข้ากันได้เลยจ้ะ เมื่อละเอียดดีแล้วนำไปพักไว้ก่อน ใส่น้ำตาลปี๊บลงในถ้วยผสม น้ำร้อน จากนั้นคนให้น้ำตาลละลาย เมื่อละลายดีแล้วใส่น้ำปลา มะนาว คนส่วนผสมให้เข้ากันจ้ะ จากนั้นใส่ส่วนผสมที่โขลกมาครู่ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้ง สีสันจัดจ้านมาก เท่านี้ก็เสร็จแล้วมาต่อที่สูตรสุดท้าย น้ำจิ้มแจ่ว เทน้ำปลาลงในถ้วยผสม น้ำตาลทราย น้ำมะขามเปียก มะนาว คนส่วนผสมให้เข้ากันจ้ะ เมื่อเข้ากันดีใส่ข้าวคั่ว พริกป่น ต้นหอมซอย หอมแดงซอย ผักชีฝรั่ง คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง สีสันยั่วมาก เมื่อเสร็จแล้วก็พร้อมจิ้มแล้วจ้า 4 สูตรน้ำจิ้มหมูกระทะรสเด็ด อุ่นเตาให้ร้อนๆนำหมูลงไปย่างแล้วก็เลือกจิ้มได้ตามชอบเลยค่ะ ฟินสุดๆทั้ง 4 สูตร ชอบสูตรไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะจ๊ะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจั๊บยวนหมูหิว 3 ห่อ 100 บาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยจ้า